สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดกับ YingbeeSweden นะคะ เราจะมีเวลาเก็บเห็ดอีกไม่นานนะคะ ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์เท่านั้นนะคะ มาสนุกเก็บเห็ดกับ YingbeeSweden นะคะเนี่ยค่ะ เห็ดที่เจอก็บางทีก็เป็นกอใหญ่ค่ะ บางทีก็เป็นกอเล็กก็แล้วแต่ค่ะที่เจอค่ะ ก็ไม่แน่นอน บางทีก็เดินไกลมากกว่าจะเจอค่ะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็สนุก แต่นางก็จะเหี่ยวมากเลยถ้าไม่เจอเห็ดนะนะคะ เดินเป็นชั่วโมงบางทีก็ไม่เจอเห็ดนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะราบซาบเต็มไปหมดไม่ใช่ค่ะ มันจะต้องเป็นป่าของเขาโดยเฉพาะ แล้วเราเจอเนี่ยเราก็ก็จะรู้เออป่านี้มีนะอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ปีถัดไปเราก็จะมาใหม่ แต่ว่ามันก็คนเก็บก็เยอะนะคะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ก็ดวงใครดวงมันเหมือนกัน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเงินเป็นทองค่ะ เก็บมาก็ขายได้เลย อย่างวันนี้บีก็มีออเดอร์เข้ามาเยอะมากเลย แต่ก็ไม่มีปัญญาหาเห็ดให้เขาได้เยอะอะค่ะ เขาต้องการสูงมาก อย่างข้างบ้านเนี่ยค่ะ พวกฝรั่งเนี่ยก็ไม่จะออก ก็ ก็ <laughs> เขาก็ไม่เดินไกลนะคะ ก็จะเดินใกล้ๆ แล้วเขาไม่เจอเห็ดเขาก็กลับ แต่คนไทยเนี่ยค่ะ เราจะแชมป์ประโหดกันมาก ก็คือว่าสู้หนักค่ะ <laughs> ไม่เจอก็เดินต่อจนว่าหลงป่านะคะ
โอ้โห ดอกใหญ่มาก ใหญ่มากเลย มาตรงนี้อีกจ้ะ
แบบกอเนี้ยเราก็จะเจอสามดอกเรียงติดกัน โอ้ยนางก็จะดีใจมากเลยนะคะ เจอแบบนี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะเนี่ยค่ะ
ขอบคุณเจ้าป่ามากนะคะ เจอเกาะนี้ แล้วก็มาเจอตรงนู้นอีกอะค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะ ติ้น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  ก็ใหญ่มากเลยกี่ดอกเนาะนี่ เกาะแน่นเลย
ตอนนี้ให้ถือว่าเป็นช่วงที่ดอกเห็ดกำลังบานสวยงามมากเลยนะคะ คือก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วเนี่ยดอกจะตุมๆนิดนึงเวลาไปเจอเขาเนี่ยก็จะดอกเล็กๆ แต่ด้วยความสนุกอะค่ะก็เก็บมาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็อย่างเงี้ยค่ะ เก็บขายก็ได้น้ำหนักดีนะคะ แต่ว่าจะให้น้ำหนักดีนี่ต้องรอให้ฝนลงนะคะ ถ้าฝนลง ฝนลงสักประมาณ สาม สี่ ห้า ครั้งเนี่ยค่ะน้ำหนักเห็ดก็จะดีมากเลยนะคะ น้ำฝนเขาก็จะกินน้ำฝนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเติบโตก้านก็จะสวยมากนะคะ ถ้าเราเจอป่าใหญ่ๆนะคะ เราก็โอ้เห็นตังเลยล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ มันก็มันก็ต้องเดินเดินเหมือนกัน เพราะว่า เรา รถเนี่ยจะไปจอดได้อยู่ข้างทางเท่านั้นเอง และส่วนที่เหลือเนี่ยก็เดินหาเอา ประมาณหลายลูกมากเลยนะคะ ภูเขาที่เราขึ้นกันเนี่ยค่ะหลายลูกมากเลย แล้วก็เขาสูงชันก็มี แล้วก็ต้องเดินระมัดระวัง บางทีก็ล้มอะค่ะ <laughs> บางครั้งก็ล้มอยู่ในป่า แต่มันก็สนุกค่ะ มันมันสนุกพอมันเห็นเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามีความสุขมาก เขาจะสีเหลืองทองอลามเลยอะค่ะ น่าเก็บค่ะ เป็นชีวิตที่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 รู้สึกว่ามันมีความสุขแบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านนอก หญิงบีเองก็ไม่เคยเก็บเห็ดนะคะ <laughs> ไม่ไม่เคยไปไปกับแม่เลย มีแต่แม่ไปเก็บมา แล้วก็เอามาให้กินตอนสมัยเด็กๆอะค่ะ ก็ยังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ ก็ไปเก็บกันยังไง เขาเจอกันยังไง พอตัวเองมาอยู่ที่นี่ก็ก็ได้ได้มาเก็บเห็ดกับเขา รู้สึกสนุกและคิดถึงแม่มากเลยนะคะ เพราะแม่เนี่ยชอบเก็บเห็ดมากเลย คนบ้านนอกเนาะ บีมาอยู่ที่นี่ก็มาอยู่บ้านนอกเหมือนกัน ก็เลยได้มาเจอเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงปีนี้เราจะเจอเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูเนี่ยเยอะมาก
กอนี้สีสวยๆอะค่ะ ดอกใหญ่เลย กี่ดอกเนาะมาลุ้นกัน หนึ่ง สองดอกใหญ่ๆค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เก็บเลยเนาะ เดี๋ยวจ้ะ นี่ก็ดอกบานบานสวยสวย เอายังไงได้เนี่ย
บางกอก็เล็กอยู่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากเป็นเห็ดป่านะคะ สภาพภูมิอากาศอยู่ในป่า ความเจริญเติบโตเนี่ยจะไม่เหมือนกับเห็ดที่เราปลูกหรือโรงเรือนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ จะควบคุมอะไรไม่ได้ เจอเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เวลาเราเอามาขายเนี่ยค่ะ คนซื้อก็จะเข้าใจเราอะค่ะว่ามันมันคัดไม่ได้ มันไม่เหมือนของที่เรา เราจัดทำขึ้นมาเองอย่างมีโรงเรือนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจัดทำขึ้นมาเองเนี่ยมันก็จะ มันมันก็จะได้สวยๆเนี่ยค่ะ เห็ดที่เก็บมาได้ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีออเดอร์แล้วนะคะ คือของตัวเองเนี่ยมันมีเต็มตู้ไปหมดแล้วค่ะ ใต้ถุนบ้านปีที่แล้วอ่ะก็ยังมีอยู่เลย แต่ปีนี้เจอเยอะมากนะคะ ไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็สนุกดี ชีวิตสวีเดนแบบบ้านนอกบ้านนอกเงี้ยค่ะ สนุก ไปเก็บกันนะคะ ไปกันเป็นเป็นเป็นกลุ่มๆ <laughs> ก็ เพื่อนคนไหนเขาเก็บเก่งๆเนี่ยเขาก็ได้เยอะอะค่ะ หญิงบีเก็บไม่เก่งเลย ก็ตามๆเข้าไปค่ะ <laughs> กลัวจะหลงป่าอีกก็เลยต้องตามๆเพื่อนไปค่ะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ไม่ไม่ซีเรียสนะคะ นี่ค่ะ สวยๆอะค่ะ บางทีก็เป็นแบบ กอใหญ่ๆ ก้านใหญ่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ดอกใจแท้แม่คุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้าจะให้ดีตัดเสร็จเราเก็บเสร็จเราตัดขาเขาไว้ในป่านะคะ เขาจะได้เกิดใหม่อีก เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติให้เขาอะค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาน่ารักมากเลย เขาปล่อยให้ประชาชนเก็บเห็ดกินตามสบายเลย แต่ว่าก็จะมีช่วงหนึ่งที่ต้องปิดก็อีกประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็จะปิดไม่ให้ประชาชนเข้าแล้วนะคะ ป่าค่ะ ก็จะล่าแอลลี่กัน ก็จะล่าควายป่ากัน คราวนี้เราก็หมดสิทธิ์เข้าแล้ว เพราะมันอันตรายมาก เป็นเขตหวงห้ามแล้วค่ะ เนี่ยได้มาก็จะเป็น อย่างเงี้ยค่ะ บีของบีเนี่ยก็จะเก็บไม่สวยเหมือนเพื่อน เอามาตัดขาเอาที่บ้านค่ะ เข้าป่าสนุกมากนะคะ เพื่อนๆมาเข้าป่ากับ YingbeeSweden นะคะ เนี่ยค่ะ ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติเขาสวยมากเลยนะคะ ก็ก็จะเป็นป่าปลูกอะค่ะ แล้วก็ไม่ไม่หวง ไม่ว่าการเอาเลยตามสบายเก็บเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าใหญ่ๆ ของเยอะๆ
Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Merrily, life is but a dream. Your boat gently down the stream. Gently down the stream. Merrily, life is but a dream. Merrily, life is but a dream.